เนี่ยครับผม เนี่ยก็เนี่ยตัวนี้ก็คือ อ่าตัวก้อนขี้ยางที่เรา ได้เมื่อคืนนะครับผมก็คือ <laughs> ที่เหลือก็ไปกับน้ำฝนหมดนะครับ ไม่ได้อะไรครับผมแบบนี้จะลงตามหน้ายางครับผมก็ลงมาตามลิ้นแล้วก็ลง ไปที่จอกเนี่ยแล้วน้ำฝนน้ำเนี่ยมันจะไล่ ไล่น้ำยางออกใหญ่แบบนี้เห็นน้ำขาวๆแบบนี้เนี่ยคือปริมาณน้ำ เขาเยอะกว่าน้ำยางนะครับผมแบบเนี้ยถึงเอาน้ำส้มมาหยอดก็ไม่ได้ขี้ยางครับผม สวัสดีครับทุกท่าน อ่าก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Jack Porames วันนี้ก็วันที่หนึ่งเลยนะครับผมวันที่หนึ่งมกรานะครับก็ขึ้น ศักราชใหม่แล้วนะครับผมคริสตศักราชใหม่พุทธศักราชใหม่นะครับผมก็ได้รับพรแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ลงมากรีดยางกรีดยางเสร็จเมื่อเช้าก็ประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆครับผม ก็กะว่าให้น้ำยางเราเนี่ยมันย้อยสักพักหนึ่งกะว่าเกือบเกือบช่วงเที่ยง จะมา เอาเอาน้ำส้มหรือว่าน้ำกรดเนี่ยมาหยอดทำเป็นขี้ยางนะครับผม ก็ นั่นแหละครับ ชาวสวนอย่างเราครับผมมี เขาเรียกว่ายืนอยู่ในความไม่แน่นอนตลอดนะครับผม ก็ลงมาตัดเขาเรียกว่าอะไรนะลงมาตัด ยาง แต่สิ่งที่ได้ก็คือน้ำฝนนะครับผม ก็ ฝนมาช่วงแป๊บเดียวครับไม่นานครับผมแต่ว่าคือมาตกหนักเลยนะครับ ก็ไม่ได้นะครับผมไม่ได้อะไรเลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูในจอกน้ำยางแล้วจะอธิบายนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูกันครับ โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆในสวนผมนะครับผมซึ่งเห็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมนี่ครับเจ้าสโนนะครับผมก็อาจจะตาม ลงมาประจำนะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูนี่กันครับผม มาดูนี่ครับ ก็คืออ่า ฝนลงนะครับอันเนี้ยฝนตกหนักนะครับผมช่วงแป๊บเดียวนะครับ แบบเนี้ย ไม่ได้น้ำยางเลยครับผมมีแต่น้ำล้วนๆนะครับผมก็เททิ้งครับผมซึ่งผมเนี่ยเดิน สำรวจ หมดแล้วนะครับผม เราไม่ได้อะไรนะครับไม่ได้อะไรเลยครับผมอย่างเช่นจอกใหญ่ๆแบบนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ย จอกใหญ่ๆแบบนี้เห็นน้ำขาวๆแบบนี้เนี่ยคือปริมาณน้ำ เขาเยอะกว่าน้ำยางนะครับผมแบบเนี้ยถึงเอาน้ำส้มมาหยอดก็ไม่ได้ขี้ยางครับผมเพราะฉะนั้นก็ อย่าไปเสียดายครับ เดี๋ยวเราก็ ว่ากันใหม่เริ่มกันใหม่นะครับผมตัดกันใหม่ครับก็วันนี้ก็เท่ากับ ทำงาน ฟรีไปนะครับผม เนี่ยครับผม ปริมาณน้ำฝนนะมันเยอะเกินนะครับผมน้ำมันลงไปในจอกยางเยอะนะครับ ก็ทำให้ น้ำฝนเนี่ยมันลงไป ก็น้ำฝนเนี่ยมันจะลงตามหน้ายางครับผมก็ลงมาตามลิ้นแล้วก็ลง ไปที่จอกเนี่ยแล้วน้ำฝนน้ำเนี่ยมันจะไล่ ไล่น้ำยางออกไปข้างนอกหมดแล้วก็เหลือข้างในเนี่ยเป็น เป็นน้ำฝนล้วนๆแล้วก็อาจจะมีขี้ยาง ขี้ยางเนี่ยมันมีขี้ยางของอ่าอ่าที่มันแข็งอยู่บ้างแล้วนะครับผมเนี่ยอ่ามันก็มีขี้ยางที่เริ่มแข็งอยู่บ้างแล้วแต่จริงๆมันก็มีขี้ยางอ่าตัววันแรกนะครับนี่นี่ตัววันแรกที่เราตัดนี่คือวันที่สองนะครับก็คือขี้ยางเนี่ยได้นิดเดียวนะครับผมจริงๆมันต้องได้เยอะกว่านี้นะครับผมก็ส่วนหนึ่งมันก็ยังได้บ้างนะครับผมนิดหน่อยแต่ก็คือว่า อ่า เขาเรียกว่าเสียมากกว่าได้นะครับผมมันก็เสียมากกว่าได้ มันเสียมากกว่าได้อยู่แล้วครับมาดูอันนี้ด้วยอันนี้ก็เหมือนกันครับผม นี่ก็เหมือนกันเนี่ยครับผม เนี่ยก็เนี่ยตัวนี้ก็คือ อ่าตัวก้อนขี้ยางที่เรา ได้เมื่อคืนนะครับผมก็คือ <laughs> ที่เหลือก็ไปกับน้ำฝนหมดนะครับ อ่าเนี่ยตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรครับมันก็เป็นน้ำน้ำขาวๆเฉยๆแบบนี้แหละครับผมก็เททิ้งครับผม แล้วก็เอากิน เดี๋ยวคืนนี้เราก็ลงมานะครับผม อ๋อคืนนี้น่าจะกรีดไม่ได้ครับเนื่องจากเนี่ยครับผมหน้ายางมันเปียกนะครับผม หน้ายางเปียกหน้ายางเปียกแบบเนี้ยถ้าเราลงมากรีดปุ๊บเนี่ย เวลาเรากรีดยางปุ๊บปุ๊บเนี่ยน้ำยางอ่ะเขาไม่ไหล ตามหน้ายางลงไป ที่ลิ้นยางนะครับมันจะเอ่อล้นมันจะเอ่อล้นออกมามันเขาเรียกว่ามันจะล้นนะครับผมเพราะว่ามันมันเปียกมันชื้นมันจะลงมาตลอดเลยครับผม แล้วก็จะทำให้หน้ายางเราเน่าด้วยครับพอพอหน้ายางเน่าปุ๊บเนี่ยมันก็ ท่อน้ำยางอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ออกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดินย้อนกลับไปดูต้นต้นใหญ่ที เนี่ย นี่ก็เหมือนกันครับนี่ก็มีแต่ปริมาณน้ำเนี่ยครับผม ไม่ได้อะไรครับผมแบบนี้โอเค ครับก็ประมาณนี้ครับ เป็น คำอวยพรแรกจากธรรมชาติเลยนะครับผม ก็ถือว่า โชคดีต้นปีแล้วครับหลังจากนี้เราก็อาจจะได้ตัดยางกันยาวๆครับยิ่งฝนลงให้เราก็ได้น้ำบำรุงต้นยางไปด้วยนะครับในตัว วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมทุกท่าน